สวัสดีค่ะ ยายสำจะพามาเบิ่งข้าว ตอนนี้ข้าวฮวงมันมานแล้วบัดนี้ มันยังบ่ทันตรงค่ะ ตอนนี้มันยังอันนี้อยู่ เดี๋ยวพอให้มันตรงคักๆ ยายสำก็สิพามาเบิ่งอีก ก่อนสิเก็บเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งข้าวงามซะก่อนค่ะ ยายสำสิพาไปเบิ่งจ้า เอาแม่แพ้เอาควายมาแต่ไส
เอามาแต่โคกพุ้นละจ้า
โอ้ มาแต่โคก ได้ควายงามเนาะ
จ้า
โอ้ย ย่าน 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 ลงกัน อย่ายายสำลงกัน ยายสำย่าน
บ่ต้องย่านดอก
แม่นบ่
ควายงามเนาะ
มื้อนี้ค่ะ ยายสำพามาเบิ่งข้าวแล้ว กาบัดนี้ ว่าข้าวยายสำงามส่ำใด งามคักบ่จ้า คันไผถืกใจอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ยายสำนำเด้อจ้า มื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ